เก้าข้อห้ามสำคัญในวันตรุษจีน จะมีอะไรกันบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะไปเรียนรู้ด้วยกัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ข้อห้ามข้อที่หนึ่ง ห้ามทำความสะอาดบ้าน คนจีนจะถือว่าการทำความสะอาดบ้านในวันนี้ จะเป็นการเอาโชคลาภออกไปจากบ้าน ข้อห้ามข้อที่สอง ห้ามสระผม หรือตัดผมในวันนี้ เพราะจะเหมือนเป็นการนำเอาความมั่นคงออกไป ควรจัดการให้เรียบร้อยก่อนถึงวันตรุษจีน ข้อห้ามข้อที่สาม ห้ามพูดคำหยาบ การพูดสิ่งไม่ดี พูดคำหยาบ หรือพูดโกหกในวันตรุษจีนนี้ หมายถึงจะนำความเดือดร้อนมาสู่คุณ ข้อห้ามข้อที่สี่ ห้ามร้องไห้ จะทำให้ร้องไห้ทั้งปี และเจอเรื่องเสียใจไปตลอด ข้อห้ามข้อที่ห้า ห้ามเข้าห้องนอนคนอื่น ความเชื่อนี้ระบุชัดว่าจะทำให้โชคร้าย ข้อห้ามข้อที่หก ห้ามทำของแตก หมายถึง ลางร้ายกำลังมาเยือน ครอบครัวจะแตกแยก ข้อห้ามข้อที่เจ็ด ห้ามใช้ของมีคม เพราะจะทำให้เหมือนกับตัดความโชคดีออกไป ข้อห้ามข้อที่แปด ห้ามให้ยืมเงิน ว่ากันว่าจะต้องให้ยืมไปตลอด และสำหรับคนเป็นหนี้ หรือไปยืม ก็ว่าจะติดหนี้สินไปตลอดเช่นกัน ข้อห้ามข้อที่เก้า ห้ามใส่ชุดขาว หรือชุดดำ คนจีนมีความเชื่อเรื่องการใส่เสื้อขาวดำในวันตรุษจีน จะเป็นเหมือนลางร้าย ทั้งนี้สำหรับอีกสองวัน คือวันจ่าย และวันไหว้มีธรรมเนียมปฏิบัติ ดังนี้หนึ่ง วันจ่าย คือ วันก่อนวันสิ้นปี เป็นวันที่ชาวไทยเชื้อสายจีนจะต้องไปซื้ออาหารผลไม้ และเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆก่อนที่ร้านค้าทั้งหลายจะปิดร้านหยุดพักผ่อนยาว ไม่จำเป็นจะต้องมีการจุดธูปอัญเชิญเจ้า ให้ลงมาจากสวรรค์เพื่อรับการสักการะบูชาของเจ้าบ้านสอง วันไหว้ ตอนเช้ามืด จะไหว้เทพเจ้าต่างๆเครื่องไหว้คือ เนื้อสัตว์สามอย่าง ได้แก่ หมู เป็ด ไก่ หรือเพิ่มตับ ปลา เป็นเนื้อสัตว์ห้าอย่าง เหล้า น้ำชา และกระดาษเงินกระดาษทอง ตอนสาย จะไหว้บรรพบุรุษ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว เป็นการแสดงความกตัญญูตามคติจีน การไหว้ครั้งนี้จะไหว้ไม่เกินเที่ยง เครื่องไหว้จะประกอบด้วย อาหารคาวหวาน ส่วนมากจะทำตามที่ผู้ที่ล่วงลับเคยชอบ รวมทั้งการเผากระดาษเงินกระดาษทอง เสื้อผ้ากระดาษเพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับ หลังจากนั้น ญาติพี่น้องจะมารวมกันรับประทานอาหารที่ได้เซ่นไหว้ไปเป็นสิริมงคล และถือเป็นเวลาที่ครอบครัว หรือวงตระกูลจะรวมตัวกันได้มากที่สุด และจะมีอั่งเปาหลังจากรับประทานอาหารร่วมกันแล้ว ตอนบ่าย จะไหว้ผีพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เครื่องไหว้จะเป็นพวกขนมเข่ง ขนมเทียน เผือกเชื่อมน้ำตาล กระดาษเงินกระดาษทอง พร้อมทั้งมีการจุดประทัดเพื่อไล่สิ่งชั่วร้าย และเพื่อเป็นสิริมงคล ถ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร กรุณาแสดงความคิดเห็นด้านล่างด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ